เราจะมารีวิว BX ยี่สิบ DRAN Dagger Starter Deck Set กันครับ นี่ครับ มารีวิวกันครับ ผมเพิ่งได้มาวันนี้นะครับ ตอนผมได้อยู่ที่โรบินสันจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แต่ผมอยู่ยโสผมเพราะผมไปเที่ยว <laughs> ก็เป็นของแท้นะครับนี่ครับทาการะทอมมี่ครับ แล้วก็เป็นล็อตล็อตญี่ปุ่นนะครับ เอ้ย ขออภัยนะครับ มันคือล็อตเกาหลีนะครับ มันคือล็อตเกาหลีนะครับ ไม่ใช่ล็อตญี่ปุ่น ล็อตเกาหลีจะมีตรงนี้นะครับ จะมีช้างสีเขียวนะครับ ถ้าใครเห็นช้างสีเขียวเท่ากับเป็นของล็อตเกาหลีครับ ถ้าเป็นแต่หรือถ้าเกิดเราซื้อมาแล้วเป็นสแกนนะครับ อันนั้นจะเป็นล็อตฮ่องกงครับ อย่างคลิปที่อย่างคลิปที่ผมรีวิวเจ้าดาบัตเตอร์ดาบัตเตอร์ไปอ่ะ แล้วมันมีสแกนอ่ะ อันนั้นคือของ อันนั้นคือของฮ่องกงนะครับ โอเค เราไปดูข้างในกันเลย และนี่คือทั้งสามที่เราจะได้มาครับ ตัวแรกเป็นเจ้าของเซตนะครับ DRAN Dagger ครับ นี่คือ DRAN Dagger นะครับ มากับ Ratchet สี่หกศูนย์ แล้วก็บิด R นะครับ แล้วก็ R หรือ Rush นั่นเองครับ โดยเป็นบิดที่ดีที่สุดในบ้านผมและตอนนี้ แล้วก็แล้วก็ขึ้นให้เป็นบิดที่ไม่แตะ Extreme Line ที่สุดในบ้านผมและ มันโคตรไม่แตะเลยครับ พอผมใช้ Sting Launcher พอผมใช้ Wider Launcher เท่านั้นแหละ มันแตะ Extreme Line เฉย โอเคครับ แล้วก็ผม แล้วก็ บิดรัดนะครับ ผมสามารถเอาไปใส่ดับเบิลเตอร์ได้นะครับ นี่ โหดจัดเลยครับ ต่อมาเป็นเละ Baby Shark ตึ๊ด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  Baby Shark ตึ๊ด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  Baby Shark ตึ๊ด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  Baby Shark Lemon Shark Edge หรือว่า Shark Edge สีเขียวนั่นเองครับ มากับ Ratchet สามแปดศูนย์ แล้วก็บิดแฟตนะครับ ใส่ดับเบิลเตอร์ได้อีกแล้ว เป็น Lemon Shark Edge นะครับ เป็น Shark Edge ตัวแรกของผมด้วย มาก็เป็นไนชิวม่วงครับ ไนชิวม่วง มากับ Ratchet ห้าแปดศูนย์นะครับ ที่สีที่สีเหมือนดาวสีเหมือนสามหกศูนย์ของดาวของดาซอสจัด แล้วก็บิดเทปเปอร์สีม่วงครับ นี่ครับ แต่ว่าผมจะบอกเลยครับ มันเงา มันเงาเอาซะวิบวับ มันเงาวิบวับเอาซะนึกว่าเป็นของปลอมเลยครับ โอเค เราไปทดสอบกันเลยแล้ววันนี้ครับกระสอบทรายที่จะมาเป็นหนูทดลองนะครับ วีรอตเหมือนเดิมครับ ไปดูกัน ตัวแรกเราจะใช้ Shark Edge ทดสอบนะครับ ทดสอบเราจะใช้ Shark Edge เป็นตัวแรกนะครับ อุ้ยชักอีกอุ้ย แล้วก็เอาวิสาเราไม่ลงอยู่ดี นับสี่แต้มนะครับ อุ้ย extreme ไปเลย ชักเอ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  ชักเอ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  อุ้ย over ไปเลยครับ ชักเอครับห้าต่อหนึ่งเอาไปเลยครับกินแต้มแบบจุกๆไปเลยครับ ต่อมาเป็น Night Shield นะครับ Night Shield นะครับต่อมาเป็น Night Shield เอาไม่โฟกัสกล้องเออโฟกัสแล้ว อุ้ย มือกู เจ็บเจ็บมากเลยครับ ที่ชุดเชือกเนี่ย อุ้ยเอ็ก ขึ้น extreme อยู่นะครับนี่ เสมอ ฮะ โอ้โหไนคิวครับ ไปเลยครับ โอ้ย พลังของบิดเทปเปอร์เอาไงครับ ไล่โจมตีอย่างหนักเลยนะคิวแต่วิสารถยังยังทนไหว อุ้ย วิสารถเอาเอาลงว่ะ โอ้ขอโทษดีนะครับเมื่อกี้เท้าผมโดนกล้อง เก็บผมว่าแต้มสุดท้ายดีกว่าผมว่ายังไงวิสารถมันก็ต้องชนะอยู่แล้ว ถ้าเราวิสารถชนะผมจะไปตัวอื่น โอ้โหวิสารรถเอาลงครับ ต่อมาครับเป็น ตัวหน้ากล่องนะครับ DRAN DAGGER Bit Rush Extreme Dash ไร้ขีดจำกัด โอ้โห เบิร์ดไปเลยครับพี่น้อง เบิร์ดไปเลยครับ เบิร์ดเลยครับ โหดจัด เฮ้ย บิดลัด บิดลัด อุ้ยเศษแดงๆว่ะ เศษอะไรวะ เฮ้ยเศษอะไร เฮ้ยเศษตัวอะไร ช่างอะ แต่เมื่อกี้วิสันรถเอา เอาดาเดเกอร์ล้ม อุ้ย จะเล็งเบิร์ดเขาเหรอลูก โอ้โห มันจะวิสันลดลงไหม โอ้ โอ้โห วิสันลดนำแล้วนะเนี่ย นัดสุดท้ายครับ อ่ะฮะ เอาไปง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ และผู้ชนะคือ DRAN DAGGER และเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่า ตอนนี้ผมมี BEYBLADE แท้ทั้งหมด สี่ตัวนะครับ ผมสามารถแข่งได้แล้ว และผมก็มีที่ชูด Wireless Launcher แท้จากดับบัสเตอร์และ Sting Launcher ครับ แท้นะครับ โอเค และจากการทดสอบที่เราทดสอบมานะครับ เราก็รู้แล้วครับว่าใครกากที่สุด เพราะนั่นก็คือ มึงโคตรกากเลยไอ้หนู มึงโคตรกากเลย โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ